สวัสดีครับแฟนเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยที่เคารพรักทุกท่านครับตอนนี้เรา ลงพื้นที่บ้านสูบครับทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยครับโดยท่าน หัวหน้าไคริกาศิลปภาเดโชครับนี่ครับมา
ค่ะ
ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบ้านสูบนี่ครับนี่อยู่บนถนนนะครับจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับบ้านบางหลังนี่ท่วมไปครึ่งหลังเลยครับนี่ครับสภาพน้ำครับ ที่เห็นอยู่นะครับ
เรา ขับไป
เราขับรถเพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านสูบครับ
ของบ้านสูบ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็คือรถผ่านไม่ได้นะคะตอนนี้นะ
โอ้ครับ ครับ ครับ
ระดับน้ำมันลดลงเล็กน้อยที่ทำให้เราสามารถที่จะข้ามฝั่งจากด้านนี้มานะคะค่ะ
ครับ เนี่ยครับเราให้ดู สภาพฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับตัวนี้ครับเนี่ยใครที่บ้านอยู่ริ
เดี๋ยวไปติดตาม
ม คลองน้ำเนี่ยครับมีทั้งบ้านเรือนมีทั้ง
จากเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะตอนนี้เรา
สวนแก้วมังกรครับ
ค่ะ
นี่ครับสภาพโอ้โหครับถือว่า หนักเลยครับฝนตกมา ช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีฝนลงเม็ดอยู่ครับเดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศสภาพน้ำ ครับสภาพบ้านเรือนครับเนี่ยครับ น้ำเริ่มท่วมครับ หลายพื้นที่ แต่ว่าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหลักปภ.หรืออำเภอเมืองเลย แล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะครับเข้าให้การช่วยเหลือแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับ พี่น้องยืนดูกันอยู่ครับ น่าจะ ขนสิ่งของได้ไม่ค่อยทันหรอกครับเพราะว่าน้ำมันมาเร็วครับเป็นน้ำป่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปเดินดูนะครับเดี๋ยวไปถามพี่น้องดูว่า ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายกันอู่ครับเยอะเลยครับที่มองดูนะครับ ใครที่บ้านอยู่ติดริมคลองพื้นที่อื่นๆครับที่ผ่านมานี่ก็ เช่นกันนะครับ ทางภูเรือที่ผ่านมาก็ท่วมครับตรงที่เป็นจุดที่ เป็นร่องน้ำครับเป็น พื้นที่ที่น้ำผ่านนะครับนี่ครับ ฝนลงเม็ดครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวรถเราไปเรื่อยๆครับนี่ครับทีมงานครับ
เราไปเรื่อยๆเราจะไปที่หมู่ที่9ที่ว่าฝายมันขาดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนนี้ตอนกลับมาเราจะมาเก็บให้ดูเนาะว่าพื้นที่วันนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพื้นที่ที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับน้ำก็ยังคงจะไม่ลดหรอกเพราะว่ายังมีฝนอยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับใครที่ติดตามก็ ที่เป็นห่วงบ้านเดี๋ยวเราจะรายงานบรรยากาศให้ ได้รับทราบกันครับ มันมีฝายอยู่ทางนู้นเหรอพี่เขียว
หมู่ที่ 9หมู่ที่9ไอ้ที่เกิดเหตุหมู่ที่ 9ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ ถามเขาแล้วใช่ไหมเราตรงไปใช่ไหมหมู่ที่ 9
ใช่ใช่ค่ะ ไปหมู่ที่9
นะครับ ตอนนี้กำลังขับรถไปครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะ
จ้ะ
ในตาหน่อย
ค่ะค่ะ
กำลังตรงไปที่ที่ฝายที่มันขาดนะครับ โอ้โหนะครับ มองไปข้างๆเนี่ย เสียงหัวหน้าเข้าดีมากเลย
ใช่ใช่
ขนาดพูดอยู่ในตั้งข้างหน้าเลยนะ
เออ หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่ง
เนี่ยครับไปตามถนนเนาะไปหมู่ที่เก้าครับ ไปเบื้องต้นทางมันก่อนเนาะ ลำน้ำอะไรนะพี่เขียวลำน้ำเนี่ย
สักครู่สักครู่แป๊บนึงค่ะ
ลำน้ำอะไรที่มันท่วมมัน ลำน้ำสวยเหรอ
ที่หนักๆเมื่อสักครู่ก็หนักอยู่นะที่เราผ่านมาเนี่ยค่ะ
นี่หมู่ที่หนึ่งไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขารายงานหมู่ที่หนึ่งที่อยู่หลังคาอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็ เราจะไปที่หมู่ที่
สักครู่หนึ่ง
ค่ะ คือต